สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้ยายเมสิพาไปเลาะเบิ่งกระเทียมป่าอีก นี่พี่น้อง ทางนี่แหละนี่ มันสิออกอยู่ท้ายสายอันห้วยสายฮ่องทางนี้แหละพี่น้องจ้า เลาะเบิ่งกระเทียม เพราะว่ากระเทียมกำลังออกแล้วพี่น้อง หม่องกำลังโผล่ขึ้นมา สอดขึ้นมาก็มีพี่น้องจ้า บรรยากาศนำกันจ้า สายห้วยสายอันคลองน้ำไหลจอกๆ แถวนี้แหละพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันจ้ะ ใบ <coughs> โอ้ย เป็นหวัด ยังบ่เซาปานนี้พี่น้องจ้ะ มาบัดนี้เป็นใบแก่แล้วนี่ ใบสูงแล้ว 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 แต่ก็บ่ทันได้ว่าแก่ดอกพี่น้อง พอดีละ ไปผัดไปแกง อ่อนอยู่ เพราะว่าเพิ่นยังบ่นี่อยู่ ให้มันขึ้นค่าอันศอกเข้านี่จั่งว่าแก่พี่น้อง ส่ำนี้กำลังดี เก็บเอาใจเย็นๆ ก่อน ล่าวล่าวล่าว เอามันไปล้างยาก มีแต่ใบไม้สิ ใบไม้ เฮ้อ ส่วนลูกสาวมาจับกล้องให้อีแม่แหน่ว่าซั่น บ่พะนะ จะมันใส่ง่ายเนาะ อันดอก ปวดกระโปง ปานดึงขาเต่าแล้วใส่ลูกสาวนี่ จ่มให้เพิ่นกัน ส่วนเข้าป่าปานดึงขาเต่าทั้งพ่อทั้งลูก มาจ่มให้ฟังก่อนมื้อนี้พี่น้องจ๋า กินให้เป็นยา กินส่ำนี้ว่าติเพิ่นว่า อ่อนๆ อยู่ ใบขึ้นสูงแล้วพี่น้อง เด้อพี่น้องมาเก็บกระเทียมนำยายแม่อีก เก็บแต่กระเทียมแล้วเนาะช่วงนี้ เก็บเห็ดแน่เก็บกระเทียมแน่เนาะพี่น้อง หาเก็บเห็ดหูหนูแน่ เห็ดหูหนูก็กำลังออก อีเห็ดนางรมมันก็ห่วยไปแล้ว พ้อก็พ้อดอกแก่ๆ เฒ่าๆ กินก็บ่ได้แล้ว <laughs> พี่น้องแม่นเบิดนี่ ถ่ายสู่เบิ่ง จิ้มบ่หวีบ่ไหว มาบัดนี้ยาวเบิดแล้ว ยาวคักแล้วเนาะ เว้าบ่ค่อยออกเด้อพี่น้อง <coughs> หวัดกำลังคุมยายเมอยู่ โดนแล้วเด้ หวัดคุม เป็นจากหอบจากแหบไปแล้ว อยากออกมาเก็บกระเทียมไปไว้ถ้ากิน ขาวงามเนาะพี่น้อง นะ จันทร์พันอยู่ ว่าดึงออกมา <laughs> งามให้ คือจั่งฝนสิตกนี่ เก็บกระเทียมบ่ทันได้เท่าใด ฝนสิตกมัน อันเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่ายายเมเจ้าเก็บไปหลายๆเจ้าไปเฮ็ดหยังกินว่าซั่น ข้อยเอาไปเฮ็ดส้มพร้อมพี่น้อง ตอบคอมเมนต์เพิ่นก่อน ไปเฮ็ดส้มแหน่ ลางเทื่อข้อยก็เอาไปผัดแหน่ ซี้นะพี่น้อง ไปผัดไปแกงอ่อม มันเฮ็ดได้ทุกอย่างนะพี่น้องจ๋า คือจั่งต้นหอมบ้านเฮาหั่นล่ะ ไปผัดไปแกง ผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอย <coughs> มันก็ไปแกงไปอ่อมไปกินซี้นะพี่น้อง ลวกกินกับป่นกับแจ่วสิ กินสดๆก็กินได้ซี้ กับตำซอกตำซ่าได้ทุกอย่างนะพี่น้องจ๋า คันอยากได้กินโดนๆก็ไปล้างดีๆ แล้วก็ลวกจักหน่อย ไปแช่แข็งไว้พี่น้อง เพราะว่านั่น ข้อยเคยเฮ็ดเบิ่งแล้วกระเทียมป่านี่ เฮาเก็บไปคันเฮาสิไปแช่แข็งเลยนะ มันเหนียว เวลาเอาไปเฮ็ดกินพี่น้อง เฮาเอาไปลวกซะก่อน ลวกพอมันใบยุบนี่ มันจั่งบ่เหม็นขิวพร้อมบัดนี้ เอาไปแช่แข็งเลย ข้างตีอีกแล้ว ลวกซะ เว้ายังบ่สุดเนาะ ลวกซะก่อน เห็นบ่ เฮาเปิดขึ้นมันขาวๆจั่งซี้ ลวกแล้วเฮาเอาไปแช่แข็งไว้ก็ได้พี่น้อง มันจั่งบ่เหม็นขิว มันจั่งบ่ขิว มันบ่เหนียวพร้อม ได้กินโดน หน่อเพิ่นแทงขึ้นขาวๆ หน่อขาวๆ ใบตองปกดึงขึ้นมานั่น งามดี ผัดก็แซ่บ เฮ็ดได้จั่งแซ่บเนาะพี่น้อง อาหารอีสานก็มีส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย หาเก็บผักเก็บเฮ็ดกิน แกงใส่ออกใส่ไก่ ใส่หมูใส่หมูไปซั่นแหละ ไปลวกไปนึ่งเฮ็ดได้ทุกอย่าง งามคักเนาะ เว้าก็เว้าเนาะพี่น้อง กระเทียมป่านี่เพิ่นเป็นพืชหวงห้ามอยู่เด้ อยู่เยอรมันนี่พี่น้องจ๋า เพิ่นให้เอาบ่ให้เกินอัตราเด้นี่ เก็บเอานะ เพิ่นมีอยู่เด้ว่าให้เอาเท่าใดเท่าใด เพิ่นบอกอยู่เด้พี่น้องจ๋า แต่เฮาก็บ่ได้เอาเกินกฎหมายกำหนดเนาะ ตามเพิ่นกำหนดไว้เนาะ คือจั่งเฮาเก็บเห็ดคือกันล่ะ เห็ดอันนั้นน่ะเพิ่นบ่ให้เอาเกิน 5 กิโล เห็ดเผิ้งหวานน่ะพี่น้อง สไตล์พิษบ่เพิ่นเอิ้น ประเทศเยอรมันน่ะ บ่ให้เอาเกินนั่นเด้ เพิ่นมีขีดจำกัดอยู่เด้ เพิ่นว่าเฮา โอ้ เก็บเอา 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 บักหลายๆ เอาไปขอกไปขาย เกินกฎหมายกำหนดนี่เพิ่นเสียค่าปรับ บ่คุ้มค่าเด้พี่น้อง เอานี่มันว่าเฮาสิเอาแบบตามที่ว่าเฮาอำเภอใจบ่ได้เด้ เฮาต้องรู้จักขอบเขตเฮาเอาพี่น้องจ้ะ นี่อยู่ เพิ่นบอกไว้อยู่ บ่ให้เอาเกิน <coughs> โอ้ย กินยากแต่ตัวนี้ เก็บหน่ออ่อนนำพร้อมพี่น้อง ใบแก่ก็มี ไปล้างยากดอก เก็บบ่ดี เป็นใบ <coughs> ใกล้สิพอแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ใบมันกำลังแก่ กำลังขึ้น เคลียร์ใบไม้ขึ้นจั่งซี้ มันใต้ใบไม้มันขาวๆ อยู่พี่น้อง คันมีแดดถืกมันจั่งสิตัดไวนี่นะ บ่มีแดดเนาะ ขาวๆ จิกงอไปล้างพี่น้องเอ้ย จะแม่นล้างยาก เศษใบไม้นะ เต็ม ไปนั่งล้างเรียกอยู่หั่นแหละ สิแล้ว ดึงขึ้น หยิบเอาทีละหน่อ ดึงขึ้นทีละหน่อ ใจบ่เย็นก็บ่ได้ เก็บกระเทียมซ้ำนี่ บ่คือเป็นใบสูงๆ แก่ๆ พุ้นเด้ จับตั้งกล้องไว้ เอามีดตัดเลย อันนี้เพิ่นยังบ่ได้ใบสูงเนาะ นี่เด้พี่น้อง อันใดที่ว่าเพิ่นกินคันๆ นะ เนี่ยใบเพิ่นนะ เพิ่นแก่แล้วนี่ นี่เด้ ที่ว่าเพิ่นคันๆ เพิ่นมาออกแซมเบิ่งนะ ข้อยสิถอนให้เบิ่งพี่น้อง ตัดให้เบิ่งเด้อนี่ คือคักอีหลี เห็นบ่นี่ นี่ คือนี่ นี่ นี่ บ่แม่นเด้นี่พี่น้องนี่ ข้อยถอนเป็นตัวอย่างให้เบิ่งเนาะนี่ นี่ล่ะ ที่ว่าข้อยกินคันๆ นะพี่น้อง จนได้ใส่ ได้จางจืดฝนกินแก้คันเนี่ยพี่น้อง หาบ่ถึงว่ากับตายดอกพี่น้อง มันคันนี่นะ นี่ นี่ คันคักคันแน่เด้อพี่น้องนี่ ให้ระวังนี่ เพิ่นสิขึ้นมาจังซี่ล่ะนี่ เนี่ย บ่แม่นกระเทียมเด้นี่ นี่ใบอันนี้นะ คันคักคันแน่พี่น้องเอ้ย ข้อยคันอยู่บัง คันคนแพ้นี่มันพอแฮง ข้อยหั้นบ่แพ้หลาย อยู่บางมื้อสองมื้อนี่แหละ ข้อยคัน ข้อยก็ใส่ยากินไปหาหมอเนาะ ได้ยามากินแก้แพ้นะ เนี่ย บ่ถึงกับตายดอกพี่น้อง มันคัน ให้ระวัง ระวังเด้อพี่น้อง ผู้ลงก็บ่แน่เนาะ ภูมิฐาน ไอ้ภูมิมันร่างกายเฮาบ่ดีก็อาจสิแพ้หลายกว่ายายเมก็ได้ อันนี้ข้อย <coughs> ไปหาหมอ เอายามากินพี่น้อง มันเซา นั่นแหละ ต้นอันนั้นแหละพี่น้องที่ว่ามันติดไปนำมันกระเทียมนะ เพิ่นสอดขึ้นมานำกันนะ คันคักคือหยังนี่ มุกมุก แต่หน่อมุกมุก งามคัก พอแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว อุ้ย หลายโพด ใบแก่ เป็นใบมัน แก่ใบอ่อน ยอดอ่อน ยอดแก่ ได้พี่น้อง นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว ได้หลายเติบไปล้าง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งยายเมย์เก็บกระเทียม <laughs> ได้หลายอยู่จ้ะมื้อนี้ ได้หลายเติบ บ่ได้ถือกะต่าคือเขาเจ้าเด้พี่น้อง มาเขาใส่ถุงสิ เทจากฮอดบ้านเทโจกใส่ <laughs> เทจากเทโจกใส่หม่องอ่างล้างจานก็ล้างล้างล้างเซา สำบาย คร้านถือกะต่าพี่น้อง จั่งซี้ล่ะจ้ะ ได้หลายเติบ